ครับเป็นไงโอ้โหก
วันนี้
ว่าจะชนะลงมาได้เหนื่อยมากไหม
โอ้เหนื่อยครับ
เหนื่อยไหม
พี่เขาแข็งครับ
แข็งเราหมดไหมวันนี้เราหมดไหม
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
ครับ
คิดว่าหมด5 ยกเนี่ยมั่นใจไหมว่าชนะแน่ๆ
มั่นใจครับเพราะว่าตีนซ้ายเราจะแจ้นอยู่แล้วครับ
อ๋อคิดว่าเตะได้เยอะเข้าเป้าเยอะมากกว่า
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับพอชนะลงมาแล้วโล่งไหมโล่งไหม
ครับ โล่งใจแล้ว
ก่อน
หมัดพี่เขาหนักไหม
เขาก็หนักอยู่ครับ
โดนเยอะไหมครับวันนี้เรา
โดนประมาณหน้ารวมหมดถ้าประมาณสัก 7-8 ทีได้อยู่ครับ
นั่ง หันหน้าคุณด้วยพี่เข้าเชฟ
ก่อนชกเราเป็นรองรู้สึกกดดันบ้างไหม
ไม่ครับก็เป็นรองก็ดีครับเพราะว่าเรายังไงเรามาสู้อยู่แล้วครับ
วันนี้โอ้โหเห็นใส่ทองเส้นเบลเลอร์เลย อัดฉีดเยอะไหมครับ
อาชีพไฟนี้น่าจะ65,000ครับ
15,000 ไม่รวมค่าตัว
ครับ ไม่รวมค่าตัวครับเพราะน้าป๋องก็ก่อนชกก็ให้30,000แล้วครับ
อ๋อ
แล้วก็เพิ่มอีกเมื่อกี้20,000ครับ
กำลังใจดีเยี่ยมเลย
ครับ
เราหยุดไปนานกี่เดือนฮะ
หยุดไปแล้วก็มาต่อยเดือนที่แล้วครับมา
อ๋อชนะหยาดฟ้า
ใช่ครับ
คิดว่าเวทนี้เป็นเวทเก่งของเราเลยไหม
ก็ได้ครับแต่ว่าต่ำกว่านี้ได้อยู่ครับประมาณ 124 125ได้อยู่ครับ
ร้อยเท่าไหร่ดี 5ได้มีผู้ชกที่เล็งไว้ไหมเล็งไว้ไหม
ต่อยได้หมดครับไม่เกี่ยงอยู่แล้วครับ
แล้วแต่โปรโมเตอร์แล้วแต่สมหมาย
สุริยันเล็กเขาอยากจะล้างตาโอเคป่ะ
โอเคครับ
โอเคได้เลย
ผู้เดิมมี
พร้อมเสมอ
ครับพร้อมเสมอครับ
ฝากถึงแฟนคลับแล้วหน่อย
ฝากติดตามนะครับผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับเพราะว่าวันนี้ผมก็ จะประมาทนิดหน่อยครับ
โอเคพี่ครับเป็นไงลูกศิษย์ฟอร์มของลูกศิษย์ไฟนี้
โอเคต่อยตามแผนเรา ต่อยตามแผนเราตลอด
ครับ
บอกให้ออกแข้งซ้ายเยอะ
ครับ
ออกแข้งซ้ายแล้วก็วนเราไม่ได้หนีนะเราวน แล้วต่อยตามที่เราบอก
จังหวะหมดยก5ต่างฝ่ายต่างมั่นใจตอนนั้นนี่รู้สึกกดดันไหมพี่
แล้วว่าเรา ผมว่าเราเป็นต่ออยู่อะ ครับเพราะเราจะแจ้งว่าแข้งซ้าย
ครับ
เราล้มก็ไม่ได้ล้ม
ครับ
ครับ
คิดว่าชนะแน่ๆ
ครับ
ครับเห็นบอกอัดฉีดเยอะเลยเท่าไหร่ดีครับ
50,000 60,000นะครับ
50,000 60,000ประมาณนี้ ฝากอะไรถึงแฟนคลับของแรมบ๊องหน่อยครับ
ก็ขอขอบคุณครับ
ครับ
ที่ติดตามแรมบ๊องครับ เป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆ
ครับผมยินดีด้วยครับผม
ครับ